โอ้ย มื้อนี้ฝนบ่ตก ฝนตกหลายมื้อละ สองมื้อสามมื้อ หัวกะหยุดมื้อนี้ ดอกไม้กำลังสิขึ้นจ้า ขึ้นดอกไม้ หลังบ้าน เมี้ยนหลังบ้าน บ่ทันแล้วเด้นี่ พ่อใหญ่อ้วนลาวบอกว่าให้ปูอันหญ้าเทียมให้เบิดว่าซั่นลาวว่า ก็เลยได้ม้างหม่องปลูกผักออก เพราะว่าบ่ได้ปลูกเบิดนะ ผักก็ได้ แมงมันหลาย อันแมงตัวนิ่มๆ คือแมงบ้งนะ มันหลาย ตรงนี้ก็เอาไว้เฮ็ดหม่องอัน ปลูกต้นไม้หรือปลูกผัก ก็ยังบ่ฮู้ เดี๋ยวต้องมาเฮ็ดดีๆ ก่อน หัวก็เฮ็ดหม่องหนึ่งหั่น ใบหอมเปรย์เต็มเลยจ้า ใบหอมเปรย์ หัวก็พรวนดินแล้วก็หดน้ำเพิ่น เข้าหน้าหนาวแล้วสิเป็นจั่งใดยังบ่ฮู้ เดี๋ยวสิได้เอาอันผ้าอันมาคลุมไว้ ใบหอมเปรย์กำลังงาม มาแต่เข้าหน้าหนาว หัวก็เอาลงดิน ตอนแรกอยู่ในกระถาง อันที่ว่าเห็นในกระถางน่ะ เอาปุ๋ยขี้ม้าใส่เด้อนะ ตอนแรกอยู่ในกระถางก็งามคือกัน พอลงดินเพิ่นก็เริ่มแตกกิ่งแตกอันใบใหม่อีก ปีหน้าพุ้นล่ะ เดี๋ยวสิหาแนวมาคลุมไว้ หลังบ้าน เมี้ยนบ่ทันแล้ว เมี้ยนบ่ทันแล้ว ยังฮกอยู่นี่ เดี๋ยวได้เมี้ยน ใบกุหลาบหล่นทิ้งเบิดแล้ว นี่ดอกไม้ เอาดอกไม้มาลง ฟิวลิก กำลังแตกยอดขึ้นมา เห็นบ่ แตกแหน่งขึ้นมา โอ้ย เบิ่งปลาเพิ่น ตายไปโตหนึ่ง แต่เหลือโตนเหลือโตน แมวมาขย้ำเพิ่น โตขี้มึนนั่นล่ะ โตมักกัดคนอื่นน่ะ เพิ่นบ่ยั้ง แต่เหลือโตนเหลือโตน เมี้ยนบ่ทันแล้ว เดี๋ยวสิได้เมี้ยน ไปเอาหินมาเทลงอัน หลังบ้านอีกตรงนั้น ที่เก็บไว้ ใบบักกูด เดี๋ยวก็สิได้หาแนวมาคลุม ปีนี้ส้มบ่มีหน่วยเด้ ปีที่แล้วมีอยู่สามหน่วย สงสัยใช้ยาฉีดหลายนะ เพิ่นเลยหล่นทิ้ง ติดหน่วยอยู่เด้ ติดแล้วเพิ่นก็หล่นทิ้งอะแหม ปีหน้าเดี๋ยวเอาใหม่ ปล่อยให้เพิ่น เพราะมัน 2 ปีแล้วบ่นี่ คิดว่า 2 ปีแล้วล่ะ เบิ่งทรงนี่ 2 ปีได้ละ เอาแนวมา เสามาค้ำไว้ แล้วก็โยงอันยอดเพิ่นใส่พาดไว้นะ เพิ่นจั่งสิได้สูง กะซั้นเพิ่นเป็นอันพุ่มลง จุ่มลงขี้ดิน ถ่ายนางใหญ่ซะก่อน เอาไว้นี่ก็บ่เป็นหยังดอก เพราะว่าเดี๋ยวอัน ค่าเพิ่นใหญ่ก็ยังพาดกิ่งเพิ่นไว้ได้นำนะ ปุ๋ยหมัก ตอนนี้ย่างเข้าใกล้ได้เด้ เพราะว่าแมงบ้งเพิ่นนั่นบ่ยังแล้ว <laughs> จัดการเพิ่นเดสมอรี่เบิดอะ ปีหน้าจั่งสิเอาต้นบักหุ่งปลูกใส่กระถางใหญ่นั่น ต้นบักหุ่ง อันนี้ปุ๋ยหมัก หมักไว้แล้ว เอาไว้ปลูกผัก เดี๋ยวปีหน้าสิปลูกอันบักแตงโมกับบักอือในกระถางนี่ เมี้ยนยามใด เดี๋ยวอันให้พ่อใหญ่อ้วนพาไปซื้ออันหินมาลงให้แล้ว เดี๋ยวทีนี้มาถ่าชม เพิ่นแตกกิ่งเห็นปะ แตกยอดขึ้นมา จำบ่ได้แล้วเด้ว่าดอกอิหยังแน่นี่ จริงๆ มันหลายกว่านี้เด้ บ่มีบ่องเว้นเด้ ว่าแต่มันคือบ่ทันขึ้นหรือจั่งใด ทั้งอันปุ๋ยที่อันหมักอันเศษอาหารไว้เนาะ ต้นบักเขือเคียขึ้นเต็มหนึ่งต้องถอนทิ้งเด้ เข้าบ้านแล้วทีนี้ ปีหน้าก็สิใหญ่ขึ้นอยู่จักหน่อยล่ะ ส้ม ปีนี้บ่มีหน่วยเด้อค่ะ มีหน่วยก็สิ โอ้ ดีอยู่ล่ะ ค่าบ่ย้ายบ้านก่อนเด้ เพราะว่าอยู่ก็บ่มีไผอยู่ชั้นสองเนาะ ชั้นสองบ่ได้ขึ้นไปนอนกันเด้ ค่ะ บ่มีแขก นอนแต่ข้างล่างกัน เดี๋ยวสิได้เมี้ยนให้มันแล้ว อีหยังนั่น สายตาก็เห็นบ่ดี เดี๋ยวเด้อ เบิ่งก่อน อีหยังนี่ ขี้ดินบ่ อีหยัง ตาบ่ดี เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีดก่อน ล้างก่อน ข้างหลังน่ะ ตาบ่ดี เดี๋ยวบ่เห็นหง ล็อกไว้นี่ แมวมันมาแหม แมวมา แมวเข้ามา มาฆ่าปลาน่ะ ผักแพวก็ โอ้ย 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 ปวดขา หดไปนี่ หดไปแล้วละเทื่อหนึ่ง ว่าแต่ขี้ดินยังเกาะใบเพิ่นจะหดแฮงไป หดใหม่ เอา ปิดบ่ได้เด้นี่ฮะ ปิดกัน ไปจ้า เดี๋ยวไปฉีดน้ำล้างอันนั้นซะก่อน อีหยังบ่นี่ เดี๋ยวบ่เห็น ฮู้อยู่ว่ามันเป็นอีหยังว่าแต่ เดี๋ยวไปจัดการมุมนั้นกัน บายบาย ลองแนวตั้งกล้องใหม่เด้อนี่ บัดทีนี้บ่ต้องถือละ ง่ายละ ถ่ายคนเดียวมันถ่ายยากนะ ก็เลยหาซื้อ นี่จั่งซี้มันก็สิง่ายเนาะ อันนี้ถ่ายคนเดียวต้องถือขาตั้งกล้องอยู่คนเดียวนะ ย้ายไปย้ายมา อันนี้ง่ายละ จ้า พ้อกันใหม่เด้อจ้า พามาชมสวนใหม่นี่ จัดสวนเรียบร้อยละ ถ้าแต่ดอกไม้สิขึ้นทีนี้ เดือน 3 เดือน 3 ก็สิเป็นบานละมั้ง เดือน 3 เดือน 4 ฟิวลิปก็สิมีแล้วเนาะ ลองแนวถ่ายกล้องใหม่นะ แนวขาตั้งกล้องใหม่ ลองเบิ่งว่าสิใช้ดีบ่ เดี๋ยวสิได้ซื้ออีกอันหนึ่งอยู่ที่ว่ามันติดโทรศัพท์น่ะ ติด บ่ต้องใส่แนวง้างออกเนาะ มันจั่งบ่นี่ ที่มันเป็นแม่เหล็กติดแป๊กโลด มันจั่งถ่ายง่ายทีนี้ อันนี้พ่อใหญ่อ้วนลาวอันนี้ ข้างเทิง บรรยากาศ ท้องฟ้า มื้อนี้แดด แดดก็บ่แฮงดอก ฝนตกอยู่สองมื้อสามมื้อเนาะ อากาศอย่างเย็นเลย เริ่มหนาวแล้วล่ะ บัดทีนี้ก็สิปิ้งย่างอยู่นี่ล่ะทีนี้ มุมปิ้งย่าง ไปก่อนเด้นี่ ไปเฮ็ดความสะอาดให้แล้วก่อน